เคยสงสัยกันไหมว่าบาสเกตที่เราใช้ตะแกรงแบบนี้มันส่งผลต่อรสชาติกาแฟยังไงบ้าง แล้วหลายคนก็ถามมาว่า เอ้ย เราเห็นไอ้บาสเกตต่างๆ ที่มันมีขายตามออนไลน์หรือตามแบรนด์ต่างๆเนี่ย การซื้อมาแล้วเนี่ยมันสามารถช่วยส่งเสริมรสชาติกาแฟให้มันดียิ่งขึ้นยังไง และวันนี้การทดสอบนะฮะก็จะเป็นตัวของ Cosmo รุ่นใหม่ทั้ง 3 ลายแบบนี้ แต่ก่อนอื่นถ้าเราจะเทียบได้ว่ามันจะดีหรือไม่ดี ต้องมี original ด้วยก็คือตะแกรงของทอเล่อิตาลีมาลองสกัดดู แล้วมาให้คะแนนดูว่าทั้ง 4 แบบชอบแบบไหนมากกว่ากัน พร้อมแล้วก็ลุยเลยฮะ ก่อนอื่นนะครับเราจะมาลองทำสกัดกาแฟอยู่ที่ 20 กรัมก่อน มาลองเริ่มเลยฮะ บดกาแฟดู จริงๆไซส์มันเท่ากันหมดไหมบาสเกตพวกนี้ ใกล้เคียงกัน 20 เป๊ะอ่ะจุด8ได้ไปโหนี่ผมได้ดีกรีรองแชมป์เอเจนมา test ด้วย จริงๆ วันนี้ความคิดเห็นผมไม่ค่อยมีประโยชน์นะ ผมเป็นผู้ดำเนินรายการ ไปเลยฮะ จริงๆ เซตนี้โคตรสวยเลย สวยมาก ไหลอะ perfect มาก เอากี่กรัมฮะ ratio
เอา1 ต่อ 2
1 ต่อ 2 เลย 20 กรัม 40 ml โอ้ยการไหลถือว่าโอเคนะเนี่ย 22 วินาที จริง ๆ การไหล flow ของตะแกรงที่เป็น original ก็ถือว่าไหลได้แบบดีเลยแหละ ดูดิ โห ดูลวดลาย กี่วินาทีครับเมื่อกี้
เมื่อกี้35ครับโดยประมาณ
เทใส่แก้วเนาะ
อันนี้พี่ฟิล์มคนทำไมฮะ
เพื่อให้ crema มันลงมาด้วย ไปแล้วนะ อันนี้คือกาแฟ A4
ใช่ครับ
ที่เป็นกาแฟสูตร blend ของกินง่ายมากเลยอะอร่อย ให้คะแนนอะไรได้ไหม
เอาเริ่มจากอโรมาก่อนเลย
เอากลางๆก่อนเนาะเอาสัก 3.5 แล้วกัน acidity ความเปรี้ยว มีความเปรี้ยวแต่ไม่ได้เยอะ
2.5 ได้ไหม
sweetness
Sweetness ครับ
ความหวานเนาะ ทีนึง
ประมาณ3
เห็นด้วย
body 4
3.5 ถึง 4 พี่ว่าได้
จังว่า balance อะ
balance
balance หมดเลย
ถ้างั้นเอาคะแนนโดยเฉลี่ยเนาะประมาณ 3.5
อันนี้ขอถามเป็นความรู้นิดนึงครับไอ้ bottom rate กับไอ้สองทางน้ำไหลหรือว่าทางน้ำไหลเดียวมันมีความต่างกันตรงไหนครับ
ปริมาณกาแฟที่ใส่อย่างแรกก่อนโดยพระทอมเดตมันจะใส่กาแฟบาสเกตใหญ่กว่าปกติได้
ถ้าส่วนตัวพี่ว่ามันเหมาะกับการเรียนการสอนเนาะเพราะเราจะได้เห็นว่าการสกัดมันดี
ช็อตไหลแบบไหน
สองทางน้ำไหลมันจะไม่เห็นบางทีมันอาจจะเกิด channeling ที่เรามองไม่เห็นแต่เนี่ยมันเหมาะการเรียนการสอนการฝึกเราจะได้เห็นการเตรียมกาแฟที่ดี
โอเค อันนี้เป็นบาสเกตของตัวทอเล่ซึ่งเป็น original 20 กรัมเนาะ เรามาลองเปลี่ยนดีกว่า ตะแกรงของ Flow Series Flow Master อุ้ยร้อน สะดุ้งสะดุ้ง โหนักรบมีแบบแผลจะให้เก็บอาการมันก็ไม่เลียวอ่ะ <laughs> ใช่ป่ะ อันนี้เป็นตัวที่เป็นลายเหมือนลายหมากรุกอ่ะ จริงๆ ตัวนี้อยู่ในซีรีส์ของ Flow Master เราเอาไปให้หลายคนในงาน Coffee Hub อย่างเช่น พี่เบิ้มขุนน่านลองทำดูแล้วเอาไปให้เขา 3 ตัวแบบนี้ ตอนแรกคิดว่าเขาอ่ะจะชอบแบบ ที่มันแบบเป็นรูป flow ไหลที่แบบเป็นเหมือนกับกังหัน เพราะว่าเขาน่าจะเป็นสาย drip เนาะแต่แปลกเขาชอบลายนี้ที่สุดเว้ยเขาบอกว่าลายนี้อร่อยมากในการชงกาแฟ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น เราไม่เชื่อฮะ เรามาลองดูดีกว่า ไป
นี่ไหลโคตรสวยไหลมาเป็นตารางครับ
โห
อ๋อมันเป็นอย่างนี้สไตล์มันหรือว่าอะไรฮะ
เป็นสไตล์มันครับ
เพราะมันไหลเป็นแบบนี้เนาะ
มันเป็นลงมาเป็นฝน
คือปกติมันจะไหลแบบรวมจุดอะ
ใช่ฮะ
นี่มันไม่รวมครับ มันกึ่งสกัดกึ่งแช่
อันน้ำด้วยเพราะมันไม่ได้โฟล์
อันน้ำใช่ใช่
อาจจะหวานขึ้น ต้องลองดู
นี่จริงๆต้องบอกว่าเราหาข้อมูลมาเนาะตัวนี้มันช่วย ลดโอกาสที่เกิด Chanelling ได้แล้วก็ทำให้รสชาติของกาแฟเนี่ยมีความสม่ำเสมอมีความ balance มากขึ้น
หอมขึ้น
โหอันนี้กลิ่นพุ่งเลยเฮ้ยกลิ่นดีกลิ่นดี กลิ่นดีกว่าเมื่อกี้นิดหนึ่งอันนี้สัก4แล้วกัน
แต่อันนี้ acidity แบบหายไปเลย
ผมว่าเปรี้ยวใกล้เคียงอาจจะน้อยกว่านิดนึงหวานมากขึ้น
ใช่หวานมากขึ้นหวานชัดเลย
หวานเนาะ body หนักขึ้น
sweetness เท่าไหร่
อันนี้หวานหวานเลยอะ
sweetness 100
acidity พี่ว่าประมาณสัก 2.5 แต่ว่า sweetness เนี่ยอาจจะขึ้นมาสักคะแนนหนึ่ง
คือมันเหมือนช็อตแรกเลยแต่ว่า body กับหวานเพิ่มขึ้น
body นานขึ้นแน่นขึ้น
ใช่แน่นขึ้น
แน่นขึ้นเลยอะ
มันไม่ได้แบบติด smoke เหมือนช็อตแรก
body เป็นเท่าไหร่ครับ
เอาเป็น body สัก 4 คะแนนครับ balance ก็สัก 4 overall ก็ประมาณ 4 คะแนนโดยประมาณอันนี้ ประมาณ
ดี
หวานจริงๆ
สี่หมดเลย
ไม่คิดว่า A4 จะหวานขนาดนี้
อร่อยเฉย
จะหวานดีดีดีตัวที่2ฮะไปตัวกังหันไป
มันดึง
มาแล้วพรีแป๊บนึงอันนี้ระยะเวลาในการสกัดน่าจะเร็วกว่าปกตินิดนึง
อย่างนิ่ง
ใกล้เคียงแต่ว่าเร็วกว่านิดนึงประมาณ30วินาทีในการจบเร็วกว่าเดิมประมาณ5วิซึ่งมันก็ไม่แปลกเนาะเพราะว่าตะแกรงมันรูถี่ขึ้น
อ๋อ อ๋อ
หอม
อันนี้ลงมาดีดี
โอ้
โห
อันนี้เรียก more acidity เลยไหมอร่อยมากพี่ให้มากกว่าเมื่อกี้อ่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากจริงๆอยากให้5เลยนะแต่กักไว้ก่อนได้ไหม
ไม่ได้ให้ห้าเลย
5เลยเหรอ
อร่อยมาก
5.5
พี่ก็
5.5 เราไปทางเดียวกันได้ไหม <laughs> อ่ะให้5เลย
ความเปรี้ยวเป็นไงบ้าง
เปรี้ยวๆกว่าเมื่อกี้พี่ว่า3 3ถึง 3.5 เลยอะ
sweetness ฮะ
ความรู้สึกพี่เพราะแก้วเมื่อกี้หวานกว่าแก้วนี้อาจจะให้สักประมาณสัก
3.5
แล้วก็ตัว body
body น้อยกว่าเมื่อกี้
ใช่ body น่าจะ 3.5
Balance อร่อยอ่ะ
มันอร่อยอ่ะใช่มันให้คะแนนไม่ถูกแต่รู้ว่ามันอร่อย
4แล้วก็ตัว overall ก็เป็น 4.5
อธิบายคำว่า overall ให้หน่อยครับ
โดยรวมทั้งหมดของแก้วนี้รู้สึกยังไงกับมันชอบแค่ไหน
ความประทับใจ
ตัวสุดท้ายหมูกระทะ
เตาหมูกระทะ
ตามหมูกระทะ
เดี๋ยว insert ให้ดูมันเหมือนเตาหมูกระทะ
จริงๆต้องบอกว่าไอลาย3ลายเนี่ยเราก็ develop กับ partner ที่ผลิต Cosmo เนาะไม่ได้อยู่ดีๆไปหา pattern ลายอะไรมาก็เอามาใส่นะแต่คิดค้นโดย based on ของคนที่แบบว่ามีประสบการณ์ด้านกาแฟบาริสต้ามืออาชีพแล้วก็แบบเหล่าที่แบบสกัดแล้วตัวนี้ต้องการดึง flavor ดึง body ดึง sweetness เอามานั่งออกแบบลายจนมันเกิดลายที่มันดีที่สุดมา3ลายแรกอยู่ในซีรีส์ของ Flow Master ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะในเมื่อเราเอามาทำตลาดแล้วใช่ไหม ต้องบอกคำถามลูกค้าได้ไงว่าเอ้ยเอามาชงแล้วจริงๆเนี่ยมันรู้สึกแบบอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่า
ต้องตั้งชื่อด้วยไหมครับตั้งชื่อด้วยไหม
ตั้งชื่อด้วยตั้งชื่อด้วยเอางี้แล้วกันตอนนี้ทั้ง3ลายเลยยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการใครตั้งชื่อได้ถูกใจที่สุดเดี๋ยวผมส่งบาสเกตถึงบ้านให้เลยอ่ะมาดูลายสุดท้ายจบกันเฮ้ยสวย
สวย
สวยนะเนี่ย นี่รวมแล้วโหช็อตแบบสกัดดีมาก33วินาทีถือว่าเวลาดีมากโอ้โห
สวย
อันนี้ลายแบบลายเสือเลยอ่ะเขาเรียก tiger นะไอ้ที่ลายแบบเนี้ย
มันเกิดจากอะไรครับ
มันเกิดจากการสกัดที่แบบ perfect มากๆดีเลย
กินมาถึงนี่เลย อ๋อกินกาแฟ
โอ้ ดี จริงๆถ้าโดยดูจากลายมันควรจะไหลเร็วแล้วมันควรจะ flow
Body มาเฉย
body แน่นมาก body 5เลย
body ห้าเลย
ห้าเลยนะฮะ
ใช่
body ดีมากอาจจะด้วยการออกแบบลายมั้งมันทำให้การสกัดแบบ extraction ในทุกมิติอ่ะ4ตัวให้รสชาติโทนที่แบบแตกต่างกันจริงๆอ่ะ
แค่ basket นะฮะ
บาสเกตแตกต่างกันจริงๆ
ไปอย่างอื่นเลย
sweetness ผมว่าหวานนะ
แต่ไม่มีเปรี้ยวเลย
เปรี้ยวน้อยผมว่าความหวานมาคู่ body เลยอาจจะประมาณ สัก3 acidity สัก
2ไหม
ไม่มีเลยสอง
สัก2อโรมาสัก4กินดีนะแต่ว่าเมื่อกี้มันมาอยู่หลังไอ้กังหันไงมันมาเต็มแล้วอ่ะไอ้เรื่องของอโรมาคือมันดีมากอ่ะ
แต่มันมี flavor ที่ไม่ได้เจอกับ2ตัวเมื่อกี้
ใช่ถูกต้องมันมีมิติใช่
มันมาใช่ มันมีมิติขึ้น
Balance ครับ
Balance
balance ก็ถือว่าใกล้เคียงกับทุกตัว
3.5 แล้วกัน ถ้า overall ก็ประมาณถ้าโดยรวมของตัวนี้มองว่าเป็นไงบ้าง
ถ้าถามผมพอๆกับตัวไอ้หมากรุกเมื่อกี้
ตัวแรกใช่ไหม
ใช่
คือจริงๆแล้วถ้าเทียบบอก overall น่าจะประมาณ4เรามาสรุปดีกว่าว่าไอ้แต่ละตัวมันมี character ยังไงบ้างถ้าเราต้องการความ balance โดยพื้นฐานทั่วไปเนี่ยตะแกรงทั่วไปก็ดีอร่อยเลยแต่ว่าพอเรามาทำอีก3ตะแกรงแล้วเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างถ้าเป็นตัวหมากรุกถ้าดูจากคะแนนที่เราให้ไปแล้วแล้วก็ดูจากครั้งแรกที่กินอ่ะเรารู้สึกว่ามันมีไอความเป็น body แล้วก็มีความหวาน มีอโรมาเนี่ยที่เหนือขึ้นมาจากตะแกรงทั่วไปเหมาะกับ mass แหละเหมาะกับกาแฟนมเลยอเมริกาโน่ก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็จะมีความหวานที่โดดเด่นขึ้นมา balance แล้วก็ตัวที่2ตัวที่เป็นลายกังหันตัวนี้ทำออกมาแล้วรู้สึกถึงความอร่อยมันลงตัวมากๆมันว้าวอโรมานี่มาเต็มเลย acidity ต่างๆก็ดึงได้มากขึ้นคือเป็นตะแกรงที่กินแล้วรู้สึกเหมือนกินกาแฟ specialty เลยความหวานก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นเรื่องการดึงเรื่องของ sweetness drop ลงมานิดนึงโดยรวมก็ถือว่าดี body ก็ดี balance โอเคเลย overall ถ้าโดยรวมๆแล้วตัวนี้ให้ 4.5 คะแนนเลยแล้วก็ตัวสุดท้าย barbecue pot <laughs>
เตาหมูกระทะ
วันนี้เราเอาไปไงที่งานอ่ะเราเอาไปให้หลายๆคนส่องดูก็หู รูแบบเยอะมาก แล้วคิดว่าเฮ้ยไอ้ลายเนี้ยมันทำออกมาแล้วมันจะได้ผลลัพธ์เหมือนที่partner เราบอกไหมว่ามันได้เรื่องของการ extraction ที่สมบูรณ์แบบ แต่พอมาลองทำจริง ๆ แล้วเนี่ยเออว่ะการ extraction ตัวเนี้ยมันดึง body ได้ขั้นสุดจริง ๆ ตอนแรกคิดว่าการที่มันรูเยอะมันน่าจะ flow rate ไหลแบบเร็วแล้วน่าจะไม่ได้ถึงขั้นแบบดึง body แต่ว่ากลับกันเลยว่ะไอตัวรูเยอะเนี่ย body ออกมาชัดมาก แล้วถ้าเกิดเราเอามาชงกาแฟนมเอ็ดเยนสไตล์อันนี้น่าจะตัว hacking เลยแหละ hacking กาแฟนม ถือว่าดีมากกับการทำตัวกาแฟนม balance เอย sweetness acidity ไม่ได้โดดเด่น แต่ body โคตรดีอโรมาโคตรดี overall ก็เอาไป 4 คะแนนละกัน โดยส่วนตัวเนาะวันนี้ที่เราลองกัน การให้คะแนนทั้งหมดก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวละกันที่เราชอบอาจจะมีความไม่เหมือนกัน แต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยเวลาที่ test แล้วเนี่ยความเห็นความโดดเด่นเนี่ยมันก็ไปในทางเดียวกัน แต่ทั้งนี้ความเห็นไปทางเดียวกัน แต่ความชอบแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอยู่ดี คลิปนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งว่าโอเค ถ้าเกิดจะเลือกบาสเกตสักอันหนึ่งอันหนึ่งจริงๆ ราคามันก็ประมาณ 1,150 บาท ควรจะเลือกอันไหนที่แบบไปเหมาะกับร้านเขามากกว่า อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เราทำออกมาเพื่อทดสอบว่าบาสเกตมันส่งผลต่อการชงกาแฟจริงเหรอวะ แล้วไอ้บาสเกตแต่ละลายของ Cosmo ตัวใหม่อ่ะมันให้ผลลัพธ์ยังไงบ้าง แต่อย่าลืมนะ ใครช่วยคิดชื่อบาสเกตให้ผมได้เอาไปเลยฮะหนึ่งอันลายละหนึ่งชื่อ
โอเค
เช่นเบอร์1ละโอ้ยชื่อนี้ถูกใจทีมงานมากอ่ะส่งให้เลย จริงๆ มันมีชื่อ original เว้ยที่เราทำกับ partner แต่ว่าชื่อมันอาจจะสับยากนิดนึง อาจจะไม่ mass เท่าไหร่วันนี้มาช่วยตั้งชื่อตะแกรงบาสเกตหน่อยละกันนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ติดตามไว้ฮะรับรองว่ามีคอนเทนต์ดีๆออกมาเพียบเลยติดตามโอมและฟิล์มแล้วก็ WorldWide Channel ด้วยครับผมบ๊ายบาย